อ่ะลงไปเลยเทลง
เดี๋ยวนะ
อืม
อื้อหือมีอะไรบ้างเนี่ยนี่เครื่อง บดใส่น้ำอันนี้เหรอเอาอีกแล้ว
เอา
เอาอีกไหม นี่ ค่ะ อ่ะ เสียงเครื่องดังขนาดนี้เลยเหรอ นอกจากน้ำตรงนี้แล้วยังต้องคอยใส่น้ำลงไปด้วยเหรอ
อ่าแล้วแต่กลัวมันข้นไป
น้ำมาจากน้ำมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาตรงนี้ให้เราปิดก่อนนะ
อ๋อเกงอะไรเนี่ยเกงอะไรกัน
หมดแล้วใช่ไหม
เออเออดูก่อนดูก่อนที่มันจะเต็มแล้ว รอก่อนหยุดก่อน
เดี๋ยวกระมังไว้ พอแล้วใช่ไหม
อืม
เหลือแค่นี้
เอามาลงมาลงมาลงกระมัง
ตักน้ำมาไปตักน้ำมา
ลง
อืมอย่าตีกัน ออกกล้องนะออกกล้อง
เอามา
พอพอพอ เต็มละ
โอ้โห อ่า ปิดน้ำ
อืม
ปิดน้ำจากตรงนี้ แล้วก็ นี่ เห็ดโอ้ปั่นจะแห้งเลย
หม้อแบบนี้ไม่เลอะก็ใส่หม้อแบบนู้นกันแล้วกันเอายกออก
กากนี่เอาไป ไปปั่น
ไม่ เอาหม้อใบนั้นมา
ทำอะไร
สอดเข้ามา
ดูดูอ่ะ พ่อครัวช่วยช่วยกับแม่ครัว เอ๊ะ
ไปเลย
มา
พ่อครัวขี้บ่นกับแม่ครัวช่วยช่วย
มา
นี่ตามติดตามติด ไม่ถอดเสื้อเหรอ
เรือลงติดละครัวชุยๆกับแม่ครัวเหนื่อยเลย
เออ แม่ครัวเหนื่อยเหนื่อย
กระป๋องเอาไปไหน นั่นไง
เมื่อกี้เข้ามาเก็บใบหนึ่งนะ
ก็นั่นไง แล้วตัวเองเอาไปใบหนึ่งไงตักน้ำไงนี่
นี่หาของไม่เจอ อันนี้ขั้นตอนทำอะไรกันอะ
นี่จะ
หาของทิ้ง
โอ้โห ก็ นี่ ช้อนฟองอย่างนี้เลยเหรอ
มานี่เลย น้ำไหลแรงกว่า
โอ้โหทำไมต้องช้อนทิ้งอ่ะ
มันเป็นฟอง คันยาก
อ๋อ โอ้โห
เดี๋ยวอินเสิร์ตไปดู อย่าอยากด้วย
โอ้โห
ช้อนเลยช้อน
ต้องต้องช้อนให้หมดเหรอ
ก็หมดเลยดูเก็บไว้ทำอะไร
อ๋อนึกว่าต้องเก็บไว้บ้าง แล้วอันนี้เสร็จเสร็จแล้วเหรอแล้วต้อง
ไม่
เสร็จแล้วก็มา
มีขั้นตอนไหนอีก
กรอง
กรอง ก็คือตักจากอันนี้ไปกรองยังไง
ใส่กรองใส่ผ้าขาวบางนี่ไง
อืมนี่ผ้าขาวบาง
อืมกรองหลายๆชั้นนะเห็นไหม
กองสี่ชั้น
อืม แล้วกรองเสร็จไปทำไงต่อ
ต้ม
ไปต้ม อ๋ออันนี้น้ำที่กรอง เป็นอย่างนี้
นี่
เสร็จแล้วก็
ช้อนเอาน้ำ
อืม อืม กว่าจะได้กินนี่ ต้องขนาดนี้เลย
โอ้โหกว่าจะได้กินไม่ใช่ง่ายๆนะหนู
อืมดูหน้าตาดิอืม หน้าดำคล้ำเครียดเลย
นี่ดูกองแล้วเนี่ย
เนี่ย อันนี้นี่ขนาดกรองแล้วใช่ไหมไหนดูชัดๆโอ้
กองเนี่ยกองแล้ว
กองแล้วยังมีกากเห็นไหม
โห อ๋ออันนี้มีกากเหลืออยู่นิดนึง แล้วก็ซักผ้า กรองใหม่อย่างนี้ มีเคล็ดลับอะไรบอกไหมไหนพ่อบอกหน่อยสิ
ไม่มีอ่ะเคล็ดลับ
เคล็ดลับอะไร
ไม่ต้องมีเคล็ดลับแล้วแต่
แล้วแต่
แช่ถั่ว แล้วก็ บด
ผ้านี่ผ่านสงครามมากองกี่รอบแล้วเนี่ย
ถ้าไม่มีเครื่องบด ก็เอาโถปั่น
หน้ามืดเลย
โถปั่นน้ำผลไม้อะปั่นเอา
โอ้โห อ่ะ อันนี้ก็ กองเพิ่ม มารอบสอง รอบสองจ้ะรอบสอง อืม อืม อ่า
กันไหมได้ พอก่อนพอก่อน
อืม หอมถั่วเหลืองมาก ใช้ถั่วเหลืองของอะไรอ่ะ
ได้ทิป
ต้องเอามาคัดอะไรอีกไหม
ถั่วเหลือง มีทั้งอย่างผ่าซีกกับไม่ผ่า
เออต้องใช้อันไหน
แต่ถ้าไม่ ถ้าไม่อันนี้ใช้อย่างไม่ผ่ามามาคัด
แล้วมันต่างกันยังไงผ่ากับไม่ผ่า
เคยเอาอย่างผ่ามันไม่ค่อยหอมอ่ะ
อ๋อ เคล็ดลับต้องเอาแบบไม่ผ่า อันนี้นี่ดูดูคั้นไปบีบไปดู อืม เก่งเก่งเก่งทำไมหันมายิ้มกล้องหน่อย
นะฮะ
อืม
เออ
โอ้ แล้วต้องคั้นอีกไหมหรือว่าคั้นแค่อันนี้รอบเดียว
รอบเดียวนี่กองทั้งสี่ชั้นนี่ไง
อ๋อกองสี่ชั้น อ๋อเหลือเศษอยู่นิดหน่อยโอเค อ่าครั้งหนึ่ง แล้วแล้วกองเสร็จแล้วอันนี้คือต้องพักไว้ก่อนไหม
ไม่ต้อง
เดี๋ยวสะบัด
ต้องกอง
เอาไป
สิ
เสร็จแล้วแล้วนี่ไปต้มเลย
เอาไปต้มเลยเหรอ
ต้มต้มน้ำเดือดปุ๊บก็ใส่น้ำตาล แล้วแต่ ชอบหวานมากหวานน้อย
อืม ไหนอ่ะมีกองรอบที่สามใช้เวลาทำแป๊บเดียวเองนะ อ่ะ นี
ทำมันมันแป๊บเดียวแต่ไอ้เก็บล้างอะมันนาน
่ อืมต้องเท
เดี๋ยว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 เบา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 
ต้องเทต้องเท นี่อันนี้ทำ <coughs> รอบสุดท้าย เสร็จแล้วหม้อนี้เอาไปต้มเลยปะ
ใช่
นี่โอ้โห แต่ต้องใส่น้ำอีกไหม
ไม่ใส่ไม่ห้ามเติมเด็ดขาด
อ๋อเคล็ดลับห้ามเติมน้ำนอกจากใช้ถั่วเต็มเม็ดแล้วยังต้องห้ามเติมน้ำ
ห้าม ถ้าถ้าคั้นเสร็จแล้วห้ามเติมเด็ดขาด
อ่า
อื้อหือ
อืมกระเด็นกระเด็นกระดอน เราต้องช้อนฟองออกอีกไหม
ช้อน
ก่อนจะไปตั้งก็ต้องช้อนฟองอีกรอบนึงใช่ไหม
ใช่
อ๋ออ่ะไหนช้อนช้อน อืม นี่ได้กี่ขวดเนี่ย ล้างมือ
ไม่รู้ มาจะจับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเอาผ้าเช็ดก่อน
อ่า อันนี้จะพาไปหม้อต้มแล้วนะหม้อต้ม
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เช็ดขอบนิดนึงเดี๋ยวมันไหม้ ดูหน้าตาแม่ดีจริงจังมากเลยแม่ทักทายแฟนคลับหน่อย
ทักไม่ไหวกำลังทำงาน
ไอ้
อ้าวไปเลย
นี่ มีแฟนคลับทักมาสวัสดีค่ะคุณคุณพี่กนิษฐ์
ตูปูถอยปูถอย
อ่า อุ้ยชน อ่ะตั้งตั้งดีๆนะตั้งดีๆดูเหลี่ยมกันดูเหลี่ยมหม้อนี้กี่ลิตรเนี่ย
ไม่รู้น้ำทั้งหมดสิบสิบเอ็ดลิตรอ่ะสามกิโลสิบเอ็ดลิตร
สิบ โห อ่ะจุดจุดไฟใช้ไฟขนาดไหน
แต่อย่าแรงแรงเดี๋ยวมันไหม้ก้นไหม้
ต้องไฟอ่อนๆก่อน
อืมอย่างนี้แหละแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าจะเดือด
อ่า ก็ต้มอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเดือดแล้วน้ำตาลใส่ตอนไหน
ใส่ตอนเดือด
น้ำตาลใส่ตอนเดือด
ใส่เสร็จคนละลายเสร็จปิดปิดแก๊สกินได้เลย
โอเค อันนี้ก็ต้องคอยคนไหม
ก็ดีนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาคนเดี๋ยวไปทำ
โอเค
ที่เหลือก่อน
ได้ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะย้ำใช้ไฟอ่อนๆเดี๋ยวไหม้ อันนี้คือเคล็ดลับทำน้ำเต้าหู้สไตล์
ใช้แรงก็ได้แต่ต้องคอยคนแต่มันก้นมันก็จะไหม้หน่อย
พ่อครัวขี้บ่น อืม แล้วแม่ครัวไปไหนเนี่ยแม่ไปไหนเนี่ย ทำแล้วหาย นี่แม่เขาจะมีเคล็ดลับในการคนน้ำเต้าหู้ ที่หายไปนี่คือไปหา เคล็ดลับอุปกรณ์มามีอุปกรณ์ตัวช่วยถ้าไม่มีอันนี้นี่คือน้ำเต้าหู้ไม่อร่อยเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเคล็ดลับของแม่คืออะไร มองหน้ามองหน้า มองหน้าไม่ยอมเดินด้วยต้องล้างให้เสร็จก่อน นี่อ่ะดูพ่อพ่อยืนรอด้วยความ ความหวังว่าเมื่อไหร่จะมาสักทีจะทำให้เสร็จ มาเรามาลุ้นดูกันว่าเคล็ดลับ แม่คืออะไรที่ทำให้น้ำเต้าหู้ไม่ติดหม้อ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วไหนไหนไหนเคล็ดลับแม่คืออะไร
ทัพพีคอยคน อย่าให้ติดก้นหม้อ
ใช้กระบวยคนใช้ทัพพีเล็กกว่านี้ได้ไหม
ไม่ได้ ไป ปูคอยคน
อ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไฟไม่แรง
โอเคอันนี้อ่ะ
มาปั่นตรงนี้ให้เสร็จเลย
ไม่พอ
กลับมาปั่นกันอีกรอบนึงนะคะ ดูสิ
น้ำพอเปล่า
น้ำจะเหลือแล้ว
นี่เหลืออีกนิดนึง
สิบสองลิตรนะ
มันไม่ถึงหรอก
น้ำเหลืออยู่น้อยนึงถั่วเหลืออยู่อีกประมาณเท่านี้ ปั่นอีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
อ้าวลงเลย
อ่ะเปิดสวิตช์ เปิดใส่ถั่ว เปิดน้ำ เปิดเครื่อง นี่กากก็จะไหลลงตรงนี้ นะคะอ่า นี่ อ่ะหมด หมดแล้ว หมดแล้วเหรอ
หมด
อ่ะ หมดแล้วจ้ารอบสุดท้าย น้ำในถังยังเหลือ ปิดเครื่อง กากอันนี้ก็ จะไปปลูกต้นไม้ให้อาหารหมูให้อาหารสัตว์ก็ได้นะคะตรงนี้
เดี๋ยวจะข้นหน่อย
อ่า อันนี้เสร็จแล้ว รอหยดหมด
พอเลยมาลอง
นิดนึง
มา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 
อ่ะ อ๋อ ชามบางรองไว้ก่อน
เดี๋ยวเสร็จต้องราดน้ำหน่อยแล้วไม่งั้นเนี่ยมันข้ามเลยกว่าจะขัดก่อน
ล้างพื้นเลยจ้ะ ทำที อ่ะ
เหลือแค่นี้
ไปไหนอ่ะ
เรากองต่อไหม
มากองต่อ นี่เคล็ดลับทำน้ำเต้าหู้ มา
ใส่ หม้อเล็กก็พอมั้ง
ใส่หม้อนั้นเหรอ
อืม มันเหลือไม่เยอะ
มา คั้นตรงนั้นเสร็จ ล้างหม้อก่อน
นี่ใช้น้ำกี่ลิตรเนี่ย กี่ลิตร
อ้าว ไม่ช้อนฟองออกก่อนเหรอ ช้อนไหม
ถอนสิ
ตก เออ อืม โอ้โห
เอา
เอาใบนี้เหรอ
อืมพอ
ไม่เอาใบนู้นเหรอ
ไม่เอาใหญ่ไป
ไม่ใบเล็กอ่ะ
ใบเล็กนู่นอีกเหรอเล็กไหนไอ้หม้อแขกเหรอ
เออ
แล้วเอา
เออ
เอามีหลายใบด้วยอ่ะ แหม่
ได้ไหม
อืม
ของเยอะ
บิดบิด
อ่ะ เป้งเป้งเป้ง อ่ะ แล้วก็เทลงไป หมดเลยไหม
ไป
เทเสร็จปุ๊บ ก็มาบีบน้ำ นี่ ทำไมแม่ต้องหน้าเกรงขนาดนั้นน่ะ
มันร้อนไม่ได้เกงมันร้อน
เกรงแทนพ่อเหรอ อ๋อ นี่ นี่ อ่ะ ชัดๆ ให้ดูกันชัดๆ นี่น้ำเต้าหู้สด คั้นสดๆ อื้อหือ สดๆเลย กลิ่นหอมถั่วเหลืองมาก คั้นจนน้ำหมด โอ้โห กระจัดกระจาย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ ช้อนอีก ช้อนฟองอีก
เล็กไปเปล่า หมายว่าหม้อใบนี้เล็กไปเปล่า
แล้วมันลงหม้อไป
ไม่เล็กหรอก
เอาอะไร เอาอะไร
เอาอันเล็กสิ
<laughs> อ่ะ ช้อนฟอง ช้อนชึบ
โคนมันกระจายมันก็ไม่มี
อืมเอา
แผนกทำความสะอาด นี่
วางลง วางลงก่อน วางลงก่อน
<laughs> วางด้วยความโมโห มีอารมณ์
ตกพักเลย
มีอารมณ์
ไป
เปิดเตา ใช้ไฟไง ไฟอ่อนอีกเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
เคี่ยวนานไหม
แล้วก็รอมันเดือด
อ๋อ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าจะเดือด
ใช่ไม่ใช่แค่ว่าต้มไป
เสร็จแล้วปูยืนโคนเลย
นี่ อันนี้วิธีทำก็เสร็จแล้วนะคะ ยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามาชมชมไลฟ์การทำน้ำเต้าหู้ของคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ เดี๋ยวถ้ามีคราวหน้าเนี่ย เดี๋ยว
เดี๋ยวมาดู
เดี๋ยวมาดูกันอีกทีเนาะตอนขั้นตอนทำฟองเต้าหู้ดีกว่า
ทำฟองเต้าหู้
นะคะ ยังไงขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวตอนที่มันมัน มันไอ้นี่อ่ะแล้วทำตักฟองไอ้นี่